ดีครับวันนี้อยู่แอป Royal Casino นะครับในส่วนของกิจกรรมก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กิจกรรมหมุนนะ ในส่วนของหมุนตัวนี้เราก็หมุนฟรีๆได้ทุกวันนะครับ เป็นเวลาน่าจะเจ็ดวันนะ อ่ะ มาดูในรายละเอียดนิดนึงนะครับ อ่า วี หนึ่ง วี สอง เนี่ยก็จะจับทุกวันได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ วี สาม ถึง วี เก้า ก็วันละสองครั้งนะครับ วี สิบ ขึ้นไปเนี่ยก็วันละสามครั้งนะครับ ในส่วนของการรับ อ่า รอบหมุนเพิ่มนะครับ ก็กิจกรรมสะสมออนไลน์ สามสิบ นาทีก็ได้บวกอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ล็อกอินอีกหนึ่งแชร์กิจกรรมอีกหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น วี สิบ ขึ้นไปวันหนึ่งก็จะได้วันละหกครั้งนะครับ วี หนึ่ง วี สอง เนี่ยก็ได้วันละสี่ครั้งนะ วี สาม ถึง วี เก้า ก็วันละสองครั้งนะครับสำหรับถ้าเป็น วี ศูนย์ เนี่ยเราก็ล็อกอินในส่วนของตัวนี้ก็จะได้วันละสามครั้งนะครับ อ่ะโอเคสำหรับ วี ยี่สิบ เนี่ยก็จะได้เยอะหน่อยนะครับ อ่ะหมุนแต่ละรอบเนี่ยโห ขั้นต่ำเนี่ยก็ อ่ะสมมุติได้แค่การ์ด อาร์ สองร้อยนี่ก็ หนึ่งแสน ชิปนะ อ่ะตัวนี้แนะนำไม่ค่อยเติมนะครับไม่ให้ไม่อยากให้เติมเท่าไหร่แล้วก็เอาชิปฟรีไปหมุนดีกว่านะอ่ะเดี๋ยวผมหมุนเลยดีกว่า ก็จะได้ยินเสียงไก่หน่อยนะครับ พอดีมันขันที่อะไรไม่รู้เยอะแยะ อ่ะโอเคครับได้ เก้า พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิป อ่ะ อันนี้ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิปนะครับ สามสิบ อาร์ มันก็เอาเอาไว้หมุนต่อนะครับ เราสะสมไปเรื่อย อ่าโอเค เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิปนะครับ ในส่วนของตัวนี้ อ่าของผมก็เล่นไปหมดแล้วนะ แล้วก็มีขายบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ อยู่ที่ สอง เอ็ม นะครับ อืม คือผมเล่นได้ผมก็ขายนะ เหลือไว้เมื่อวัน เหลือไว้เล่นอยู่ แปดแสน ชิปนะครับ ประมาณ แปดแสน ชิป อ่ะ เล่นมันก็หมดบ้างนะครับ เป็นปกติ ส่วนการรับเนี่ยผมก็รับทุกวันของผมอยู่แล้วแหละ รับก็มาเล่นต่อนะครับ เนี่ย ทีละแสนสองแสนผมก็รับละห้าหมื่นชิป อ่ะ สามหมื่นชิป ผมก็รับไปแล้วก็มาต่อทุนต่อนะครับ ในส่วนของตัวนี้ แต่ว่าก็ดีหน่อยที่มันมีตัวตัวนี้มาเพิ่มนะครับ เอ่อ สามหมื่นชิปนี่เล่นอะไรไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่ผมไปเล่นมหาศึกชิมมาลังนะครับ เอ่อ จะว่ายังไงบางทีมันก็ได้บางทีก็ไม่ได้นะ เราก็ดูช่วงจังหวะนะครับ บางทีเนี่ยเกมมันก็ดูดนะ บางทีมันก็พอได้เราค่อยๆรอจังหวะดีกว่านะ <coughs> ไปดูหลายช่องเนี่ยเขาก็บอกว่า เล่นตอนกลางคืนเนี่ยมันอาจจะแตกดีอะไรประมาณนี้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเขาว่ามันอาจคนน้อย แต่ผมก็เห็นคนเล่นเยอะตลอดนั่นแหละ เราต้องดูจังหวะอีกทีนึง อื เกมแต่ละเกมสู้กับ เอ ไอ มันก็ปกตินะครับ มันก็มีโอกาสเสียอยู่แล้วประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเอ่อด้วยซ้ำนะ ลิ้นพันละอะไรเนี่ย เสือมังกร อ๋อ มาเข้ามาอยู่ในนี้แล้วเหรอ อ่า ในส่วนของเครื่องบินรบ ตั๋วมาใหม่ที่แรกนึกว่าจะเป็นอะไร ที่แท้มันไอ เอ่อเกมยิงปลาสองคนเห็นไหมครับ มันเหมือนกับหอกสายฟ้าแหละ อันเดียวกันเลยผมก็เข้าไปเล่นนึกว่าจะมีอะไร ก็เหมือนกับหอกสายฟ้าเก็บไอหอกสายฟ้าปุ๊บแล้วก็ไปรุ่นเอา ก็ไม่ได้ต่างจากอันเดิมเลย อ่ะ อันนี้มังกร อ๋อ มันเพิ่มเป็นห้องมาแบบนี้เหรอ แต่ก่อนมันจะอยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้ผมเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อ่ะ โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมล็อกอินกันนะครับ เพื่อมา อ่ะ หมุนเอาชิปฟรีๆนะครับ ไว้ต่อทุนต่อนะ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องเติมนะครับ อ่ะ เล่นชิปฟรีไปเรื่อยนะครับ อ่ะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ